คือผู้เล่นทั้ง2ทีมกันสักนิดหนึ่งนะครับ BKC ปราจีนบุรีไฮเวย์ในเสื้อสีเหลืองนะครับ5คนแรกนี่มีผู้รักษาประตูเป็นอัครพีอยู่ในโซนอันตรายด้วยกันนะครับ เริ่มเกมครึ่งแรกนะครับ BKC ปราจีนบุรี เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับข้างหน้าให้โรมันโดดักไว้ได้เปาโลก็ชากมาให้กับวิภูสนะยิงล่อเป้าเลยครับ1-0นะครับ
โอ้ขึ้นนำแล้วครับราชนาวีครับจากจังหวะสวนกลับดีครับ BKC บุก
โรมุนโดวิ่งมากดลูกนี้ 1-1 เลยครับ
โอ้โหไม่มีสูตรอะไรเลยครับ <laughs> วิ่งมากดดื้อๆเลยครับแล้วฉลับเข้าไปเลยครับ
คำชิงกับวิภูสนะอยู่ตรงกลางสนามครับ ให้มาแล้วเข้าซ้ายยิง 2-1 เลยครับ
โอ้โหเกมจะจบอยู่แล้วครับ นี่แหละครับ
นัดนายยิงแล้วเข้าไปเลยครับ
โอ้โหลูกนี้หลอกครับ
เร่งแล้วครับนาทีสุดท้ายแล้วยิงเลยบอลติดผู้การครับ
โอ้ยังไม่เหม่อครับผู้การโด่ง